อันนี้คือเรื่อง เสียง เด้งไปเด้งมา ข้อหนึ่ง เรือลำหนึ่งลอยอยู่ณทะเลลึกสามร้อยเมตร ส่งคลื่นออกมาและได้รับสัญญาณสะท้อนจากทะเล ไอ้ประเภทอย่างเงี้ยเคยเจอแต่ตอนมหนึ่งแล้วแหละ ก็คือมีเรือ มีพื้นทะเล ส่งคลื่นมาแล้วก็คลื่นมันก็สะท้อนกลับเข้าหาเรือนะฮะ ในเวลา ศูนย์จุดสี่ วินาทีจงหาอัตราเร็วของเสียงในน้ำว่ามีเท่าไหร่ ตรงนี้ t เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะฮะ s เท่าไหร่ครับ s เท่ากับ สามร้อย เมตร แต่อย่าลืมว่าต้องคูณ สอง เท่าคือลงแล้วขึ้นนะครับ เมตร หา v ก็เท่ากับ s ส่วน t ตอบเลย หกร้อย ส่วน ศูนย์จุดสี่ ก็คือ สามร้อย ส่วน ศูนย์จุดสอง ใช่ป่ะ ก็ตอบเท่านี้ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ง่ายมากเลยเด็กมหนึ่งทำได้แน่นอน ข้อหนึ่ง ข้อสอง เรือลำหนึ่ง จอดนิ่ง เปิดหวูดเสียง ให้ไปกระทบหน้าผาซึ่งห่างออกไป เก้าร้อย เมตร อันนี้คงไม่ได้ ลงน้ำแล้วใช่ป่ะ เรือแล้วมีหน้าผาตรงนี้ เวลาพี่อ่านโจทย์พี่ก็พยายามที่จะวาดรูปนะครับ ถ้าวาดเบื่อๆแล้วก็วาดในใจเอา ไปที่ เก้าร้อย เมตรตรงนี้ เวลาที่เสียงวิ่งไปแล้วก็กลับใช้เวลา หก วินาที วิ่งไป แล้วกลับ t เท่ากับ หก วินาที เสียงหวูดเนี่ยมีความถี่ สองร้อย เฮิรตซ์ F เท่ากับ สองร้อย เฮิรตซ์ ความยาวคลื่นเสียงมีค่ากี่เมตร หาความยาวคลื่น แปลว่าขั้นแรกต้องหา v ให้ได้ก่อน หา v เท่ากับ s ส่วน t ให้ได้ก่อน s เท่าไหร่ครับ เก้าร้อย แต่วิ่งไปแล้ววิ่งกลับคูณ สอง พอวาดรูปปุ๊บเห็นเลยเห็นป่ะว่าต้องคูณสอง ถ้าไม่วาดรูปแค่อ่านโจทย์แล้วเดี๋ยวจะทำตาม บางทีอาจจะลืมคูณสองได้ นี่คือเหตุผล หารด้วย หก วินาที ตัดก่อนเหลือ สาม ตัดตัดเหลือ สามร้อย เมตรต่อวินาที ใช้สูตรอีกทีนึง v เท่ากับ f lambda ใช่ไหม f เท่าไหร่ครับ สองร้อย โจทย์บอกให้ v เท่ากับ สามร้อย รู้ได้ไง v สามร้อย อ้าวก็ v ในอากาศ อากาศเดิม อากาศเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ v ก็เท่าเดิม คูณ lambda ร้อยตัดร้อย lambda ก็เลยเท่ากับสามส่วนสอง หนึ่งจุดห้าหน่วยเป็น เอส ไอ จบ เห็นไหม นี่ออกข้อสอบ N มาเหรอ เอาคะแนนปาหัว ข้อสาม ในการวัดความลึกของน้ำทะเล โดยการส่งคลื่นเสียง วัดความลึกของน้ำทะเลเดาเลย มีเรือ มีพื้นทะเล มีคลื่นเสียงวิ่งแล้วก็ชิ่งกลับอย่างนี้ สามร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ สามร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ อย่างนี้ ลงไปในแนวดิ่งปรากฏว่าสามารถรับเสียงสะท้อนนี่ชัดเจนโจทย์ก็บอกว่าสะท้อน รูปก็เขียนแล้วสะท้อน หลังจากเสียงผ่านมาแล้วสิบวินาที t เท่ากับสิบวิ <coughs> และความยาวคลื่นในเสียง เสียงในน้ำเท่ากับสี่เมตร จงหาน้ำทะเลลึกกี่เมตร ให้หาน้ำทะเลลึก ตอนนี้มีอะไรเนี่ย มี F ใช่ป่ะ มี lambda หา V ได้ไหม หา V ได้ มี T หา S ได้ไหม ก็น่าจะได้ เพราะฉะนั้น V เท่ากับ F lambda ก่อนขั้นแรก F สามร้อยหกสิบห้า lambda คูณสี่ โอ้ เยอะนะเนี่ย สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทดสอง สี่ สามสิบสอง พันสี่ร้อย เมตรต่อวินาทีก่อน ขั้นแรก แล้วก็ V เท่ากับ S ส่วน T ใช่ป่ะ พันสี่ร้อยหกสิบ S เท่าไหร่ไม่รู้จะหาใช่ไหม แล้วก็ T เท่าไหร่โจทย์ต้องบอก T เท่ากับสิบวิ สิบวิ คำนวณหาได้ S ก็เลยเท่ากับ หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ เมตร ตอบเลยปะ ตอบเลยปะ
ตอบเลย
ตอบเลยก็ผิดเลยแล้วหารสอง พอ S นี่เป็น S ไปแล้วกลับ เห็นไหม คำตอบที่ถูกคือ เจ็ดพันสามร้อย เมตร เห็นไหม physic ต้องวาดรูป จะนิดหน่อยอะไรยังไงก็ต้องวาดรูปแล้วพวก keyword อ่านปุ๊บ เอ้ย เอส ไอ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ขีดไว้หน่อย เฮ้ย วิ่งไปวิ่งกลับขีดไว้หน่อย อะไรเงี้ย ข้อที่สี่ โอ้ข้อสอบ N เก่ามาก เรือหาปลาลำหนึ่ง เอ่อตรวจหาฝูงปลาด้วยโซน่า <coughs> เออรู้เปล่าว่ามันมันเป็นความจริงนะที่สามารถที่เราสามารถที่จะหาปลาด้วยโซน่าได้
ก็ปลามันส่งเสียงกลับมา
no no ไม่ใช่ส่งเสียง อันนั้นมันปลาโลมานะฮะส่งเสียงกลับมา <laughs> เอาโซน่าปล่อยมา เจอปลาปุ๊บโซน่าก็เลยเด้งกลับ ก็เลยเจอรู้ว่าปลาอยู่นี่ จริงๆคือโซน่าปล่อยทุกทิศทุกทางอะครับ ปล่อยหมด ทางนี้ไม่ไม่เจอปลาเจอหน้าผา เด้งกลับ ปล่อยที่พื้น
เจอเศษขี้ฝุ่นก็เด้งกลับมาดิ
เด้งกลับ ต้องเจอของในปริมาณที่มันทำให้ความยาวคลื่นสะท้อนได้ เหมือนว่าจะเรียนแล้วใช่ป่ะ ว่าต้องเจอ แบบอะไรอ่ะ <coughs> ความยาวคลื่นอ่ะมันมีผลต่อการสะท้อนใช่ไหม ไอ้พวกปลาเนี้ย มันก็มีการว่าระยะห่างของมันนะครับ ซึ่งเขาต้องคำนวณแล้วว่าระยะห่างเท่านี้ให้สะท้อนได้ หรือว่าถ้ามันจะสะท้อนออกมาในรูปแบบของการแทรกสอด เขาก็จะรู้ว่านี่เป็นปลาชนิดอะไร อะไรอย่างเงี้ย รู้กันขนาดนี้เลยนะฮะ พวกนี้เป็นเทคโนโลยีในการหาปลาโซน่าใช้เป็นเรือลำใหญ่ๆ แล้วก็มีอวน แหอะไรเงี้ย แล้วพอเขาจับได้ว่าพิกัดนี้ มี จี พี เอส ใช่ไหม มีปลา เขาก็จะเล่นเครื่องไปที่พิกัดนี้ก็ลากอวนไปเลยพรุบก็ได้ปลามาทั้งฝูงนะครับ ทำประมงแบบนี้ง่ายมากเลย <laughs> แต่ว่าต้องออกในทะเลลึกแล้วก็จะได้พวกแบบปลาซาดีน ปลาซาดีนนี่เป็นแบบเป็นปลาที่ เหมือนแบบยังไงเดีย
สารอาหารเยอะ
ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นปลาห่วงโซ่ต่ำอ่ะ <laughs> กินแพลงก์ตอนอ่ะ
แล้ว
แล้วตรงไหนที่เป็นน้ำทะเล ร้อนกับน้ำทะเลเย็นกระแสน้ำอุ่นน้ำน้ำเย็นมาเจอกันอ่ะ แพลงก์ตอนพืชก็จะเยอะปลาซาดีนก็จะไปแถวๆนั้นเยอะ พอปลาไอ้นี่ไปกินเยอะปลาอื่นก็จะมากินซาดีนด้วย แล้วมนุษย์ก็พอมีเทคโนโลยีโซน่าปุ๊บมนุษย์ก็จะไปปัดจับปลาซาดีนแล้วก็จับได้เยอะแล้วก็มาอัดกระป๋องขาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ที่ที่เรากินปลาซาดีนเยอะเพราะว่ามันมันมันจับง่ายอ่ะพอมีเทคโนโลยีปุ๊บ
ปลาซาดีน
รู้ว่าก็ไปจับ
ปลากระป๋องเหรอ
ปลากระป๋องและปลาซาดีนปลากระป๋องโรซ่าอะไรพวกนี้ ปลาแมคคาเรลก็เหมือนกันเป็นประเภทเดียวกันพวกปลา ปลากินกินแพลงก์ตอน
ปลาทูไม่ได้หาง่ายกว่า
ปลาทูไม่รู้ว่าหายังไง <laughs> ปลาทูอยู่ในทะเลเนาะเลี้ยงเลี้ยงได้ไหมปลาทู
ไม่รู้อ่ะ เลี้ยงแต่ปลาหางนกยูง
นะฮะ โอเค อ่ะแต่เขาส่งคลื่นโซน่าไป ความถี่สูงเนี่ยนะ สักอย่างหนึ่งลงไปในน้ำทะเลนะครับ ถ้าฝูงปลาเนี่ยอยู่ห่างจากเครื่องกำเนิดคลื่นไปเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แล้วไงต่อ และอยู่ลึกจากผิวน้ำ เก้าสิบ เมตร เก้าสิบ เมตร หลังจากส่งคลื่นเสียงจากโซน่าเป็นเวลากี่วินาที จึงจะได้รับเสียงสะท้อนกลับมากำหนดให้ V ในน้ำเท่ากับเท่านี้ โอ้ ไปทางหัวเรือ โอ้ ขีดนี้ให้หน่อยสิครับ ส่งขึ้นไปทางหัวเรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร พี่วาดรูปผิด ผิดยังไงรู้ป่ะ
เก้า
หนึ่งร้อยยี่สิบ คืออันนี้ต่างหาก ถูกไหม เออ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เนี้ยหาได้ด้วยพีทาโกรัส อ่าฮะ สาม สี่ ห้า งั้นเดาได้เลย เอา หกสิบ เข้าไปคูณ เอา หกสิบ สี่ สามสิบสอง เอา สามสิบ เข้าไปคูณใช่ป่ะ นี่ก็เรา สามสิบ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> ไม่ต้อง ยังไม่ต้องคำนวณเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ โผล่มาแล้ว ใช่ป่ะวะ ใช่แหละ หนึ่งร้อยห้าสิบ อืม งงป่ะ เออ เพราะเรารู้ว่าสามเหลี่ยมสามสี่ห้าใช่ป่ะ แล้วนี่เป็นสามเหลี่ยมคล้ายก็จับคูณคูณเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใช้ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ป่ะ เอ่อ ให้ v มาแล้ว พันห้า s เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าสองเท่ามัน สามร้อย ส่วน t t ก็ ศูนย์จุดสองห้า จบ ต่อ ง่ายๆ อย่างนี้ ตึ้ง ดูเหมือนว่าจะง่ายทุกข้อ งั้นไปให้เร็วขึ้นอีก โรงงานผลิตผลไม้กระป๋องแห่งหนึ่งเนี่ย ต้องการคัดขนาดผลไม้กระป๋อง ขณะที่กำลังไหลผ่าน ตามรางน้ำ โดยอาศัยการสะท้อนของเสียงจากเครื่องโซน่า โอ้โห โดยการแยกผลไม้ที่มีขนาดใหญ่ และเล็กกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนออกจากกัน อืม เอ้ย เจ็ด เจ็ดจุดห้า เซนออกจากกัน ความถี่ที่เหมาะสมในคลื่นโซน่าที่จะใช้วัด มีค่ากี่กิโลเฮิรตซ์ โอ้ ความเร็วของเสียงในน้ำเท่านี้ งงไหมเนี่ย นึกภาพออกไหม ผลไม้กระป๋อง ก็แบบเงาะ เงาะกระป๋อง ยัดไส้ด้วย เออ เอาเงาะ เงาะธรรมดาก็ได้ ลิ้นจี่ดีกว่า ลิ้นจี่กระป๋อง เขาก็เอาลิ้นจี่มาเยอะๆ ปอกเปลือกอะไรให้เรียบร้อยแล้วต้ม ต้มในน้ำ ต้มในน้ำเชื่อมใช่ป่ะ แล้วก็พยายามมีท่ออยู่เส้นหนึ่ง แล้วเอาลิ้นจี่มาเรียง คือพยายามให้ให้มันเรียงอยู่ในท่อ แล้วใช้เครื่องยิงโซน่า สมมติหัวยิงอยู่นี้ ก็ยิงคลื่นลงมาอย่างนี้ พอยิงมาปุ๊บ ไอ้นี่ชิ้นใหญ่ก็ปล่อยผ่าน เจอไอ้นี่ชิ้นเล็กปุ๊บ อาจจะเปิดรูข้างล่างให้เป็นท่อก็ให้มันไหลลงไป หรือไหลไปทางซ้ายทางขวาอะไรเงี้ย มีไม้กั้นได้ทั้งนั้น นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องคัดแยกผลไม้ชนิดหนึ่ง ด้วย ด้วยการใช้โซน่า ดูเหมือนว่าจะวุ่นวาย <laughs> เอ่อ มีวิธีอื่นไหม
โซน่า
อืม
วิธีคัดแยกกระป๋อง
ใช่ คัดแยก
ใช้แรงแรงงานคนไง
ผลไม้กระป๋องด้วยโซน่า
ใช้แรงงานคนแยกไง
ใช้แรงงานคนเหรอ แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะ คนก็ตาลายนะ แล้วคนมันชอบมั่วด้วย
บาร์โค้ดแล้วกัน
<laughs> ชั่งน้ำหนักได้ป่ะ
ได้
แต่ว่าบังเอิญมันลอยอยู่ในน้ำมันก็อาจจะชั่งยากหน่อย
ก็ทำ รูปทรงให้มันต่างกัน
อืม ชั่งน้ำหนักก็ได้ เคยเห็นเครื่องคัดไข่ไหม แต่อันเนี้ยอาจจะชั่งยาก เคยเห็นเครื่องคัดไข่รู้ รู้ รู้ รู้จักไข่ว่ามันมีเบอร์ใช่ป่ะ พี่เคยเห็นเครื่องคัดไข่ โอ้ มัน มันสนุกมากแล้วมันง่าย ตรงนี้มันจะมีคล้ายๆสปริงเป็นตัวตาชั่งอะครับ แล้วตรงนี้เป็นสายพาน ไข่ก็จะวิ่งมาปุ๊บ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก ถ้าหนักก็ ก็ร่วงลงมาเป็นไข่เบอร์ศูนย์ ถ้าไม่หนักก็ไม่ร่วง ถ้าไม่หนักก็ไม่ร่วง สุดท้ายไข่เบอร์สี่อะไรเงี้ยก็ร่วงหมด ก็จะได้นี่ใหญ่ นี่เล็กอะไรเงี้ย ใช้วิธีการชั่งน้ำหนัก อือฮึ หรือถ้า ถ้าจะประยุกต์กับไอ้เจ้าเครื่องนี้ มันมีอีกแบบหนึ่งคือ เอ่อ ใช้แทนที่จะใช้เป็นโซน่าใช้เป็นกล้องถ่ายรูปนะฮะ กล้องวิดีโอนะ วัดวัดรูปได้แล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ดูขนาดของมัน อะไรอย่างเงี้ยครับดูขนาดของมัน เขาเรียกว่าพวก image processing เราก็ค่อยไปบอกเซ็นเซอร์ปัดซ้ายปัดขวาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ผมถามได้อย่างหนึ่งหน่อยดิ ผมมีสีโปสเตอร์แต่มันแข็งแล้วอะทำไงให้กลับมาใช้ได้
ผสมน้ำ
คือมันแข็งอะไม่รู้ผสมน้ำจะใช้ได้จริงๆป่ะ
มันแข็งในขวดใช่ป่ะ
ใช่
เออผสมน้ำแล้วก็ทิ้งไว้เขย่าอะไรเงี้ย
น้ำร้อนเหรอ
ร้อนก็ได้มั้งแต่อย่าร้อนมากกลัวว่าสีมันจะเสื่อมคุณภาพถ้าเป็นน้ำร้อนเนาะ อาจจะต้องผสมน้ำแล้วทิ้งไว้
ถ้าเกิดสมมติเอาขวดลงไปแช่ในน้ำร้อนอะ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ไม่ได้ใส่น้ำลงไปในขวด
เออเป็นไปได้แต่ต้องยังไงคงต้องผสมน้ำแหละ อืม เพราะการมันแข็งคือน้ำมันระเหยอะฮะ
ผมเสียดายสี
เยอะ
ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้มัน
อืม
แข็ง
ปกติเอามาผสมน้ำก็เล่นได้นะ ก็ใช้ต่อได้
แต่มันแข็งมันแบบ ผมเอาไปแช่ช่องฟรีซมาเลย
เอาไปใช้ทำไม
เหมือนเหมือนเอาไปแช่มา
อ๋อน้ำมันระเหยอะครับ
แข็งแบบนั้น
เออสีโปสเตอร์จริงๆแล้วมันมีสองประเภทป่ะ คือประเภทที่ตัวทำละลายเป็นน้ำ กับตัวทำละลายเป็นพวกสารไม่มีขั้วป่ะไม่แน่ใจ พวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย เกี่ยวไหมไม่รู้
ไม่รู้
แต่ส่วนใหญ่อะเป็นน้ำส่วนใหญ่เป็นน้ำ อ่ะยกตัวอย่างสีที่ตัวทำละลายเป็นสารไม่มีขั้วคือพวกสีทาผนังผนังอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาทาก็จะเหม็นเหม็น เหม็นกลิ่นพวกทินเนอร์พวก เหมือนแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ยฮะอีเทอร์อะไรพวกเนี้ย แล้วเรียนเคมีแล้วใช่ปะ พวกสารกลุ่มโควาเลนต์ที่ระเหยง่ายอ่ะเออนั่นแหละ อันนี้เผื่อว่าจะต้องไปทำโครงงานอะไรที่โรงเรียน แม้แต่ไม่ไม่ค่อยถูกใจโรงเรียนนี้นิดนึงคือไม่ไม่ค่อยให้เด็กทำโครงงาน <laughs> บางโรงนี่โอ้ทำอยู่นั่นแหละโครงงานไม่ค่อยสอนหนังสือเลย <laughs> ทำแต่โครงงาน <laughs> โรงเรียนเราก็เออสอนดีชีตค่อนข้างดีแต่ไม่ไม่ไม่ให้โครงงาน
แต่การบ้านการบ้านวิชาอื่นนี่โคตรเยอะเลยอย่างศิลปะอย่างเงี้ย
เหรออืม
ศิลปะ สุขศึกษาอย่างเงี้ยวิชาที่ไม่จำเป็นกับผมนี่การบ้านโคตรเยอะเลย แล้วก็ยังมีภาษาอังกฤษอีก มีสังคม
อืม
เต็มเลย ยังไม่ได้ทำ
เขาเขาให้นักเรียนรู้จักแบ่งเวลา <laughs> ถ้าไม่ทำมันเกิดอะไรขึ้นสุขศึกษาเนี่ยไม่ทำการบ้านเกิดอะไรขึ้น
ก็ได้คะแนนเด็
อ๋อ มันกี่หน่วยกิตล่ะ
น้อยแต่
สอง
ก็ต้องทำเพราะไม่งั้นไม่ทำก็เกรดก็หดไปเหมือนกัน
อ๋อ คือคือบางทีเราเราต้องเวท เราทำไม่ทำอะไรเงี้ย เพราะตอนสมัยพี่เรียนไอ้วิชาสุขศึกษานี่ ข้อสอบโคตรง่ายเลย อ่านหนังสือรอบเดียวทำได้อะ
ใช่มันง่าย
ง่าย ง่ายกว่าสังคมภาษาไทยอีกอะ สังคมภาษาไทยนี่อาจจะต้องอ่านหนังสือถึงสองรอบใช่ป่ะ
ภาษาไทยยากนะ
บางทีเป็นความจำอะเออ
ภาษาไทยมปลายนี่มันยาก
อืมแล้วต้องวิเคราะห์อีกบทกลอนหมายถึงอะไร <laughs> ตัวละครชื่ออะไรเอาใครจะไปรู้ว่าไม่เคยอ่านอะไรเงี้ย แต่สุขศึกษานี่แบบโคตรง่ายเลยอ่านรอบเดียวหรือบางทีไม่อ่านแล้วก็เดาก็เกรดสามก็ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม เราก็เวทกูไม่ส่งการบ้าน <laughs> เอาคะแนนสอบอย่างเดียว ไม่รู้เราลองพิจารณาดู โอเคเอาล่ะสรุปว่าข้อนี้เขาจะใช้โซน่าแล้วนะครับ <coughs> อือฮึ เพื่อที่จะแยกผลไม้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซน ความถี่ที่เหมาะสมของคลื่น กี่กิโลเฮิรตซ์ ความเร็วเสียง V เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อวินาที จะเห็นว่านี่ไม่ใช่ เอส ไอ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใช่ปะ เมตร ไม่ใช่ด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า เมตร อือฮึ เขาทำไงวะ V เท่ากับ F lambda ใช่ปะ V คือ หนึ่งพันห้าร้อย F คือไม่รู้จะหา lambda คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า F ได้เพียบเลยนะเนี่ย เอาไปหาร หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ใช่ปะ ก็เป็นหารด้วย เจ็ดสิบห้า ไปเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ เอาแม่ สิบห้า ไปเลยนะ สิบห้า สี่ หก สิบ สิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้า แม่ห้าตัดได้อีกที เหลือสอง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ สองหมื่นเฮิร์ตซ์ก็คือ ยี่สิบ กิโลเฮิร์ตซ์ ตอบ ยี่สิบ กิโลเฮิร์ตซ์ เป๊ะ ตรงกันเรียบร้อย อย่างเงี้ยครับ แต่ตรงนี้เขามีทฤษฎีเพิ่มนิดนึงคือรูปนี้ คือให้หนึ่งแลมด้าพอกับผลไม้หนึ่งลูกพอดี
ผลไม้ไหลไปตามรางน้ำ
อือฮึ
เอาจริงๆมันก็ เสียรูปทรงหมดเลยดิ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
สกปรกตายอย่างนี้
อืมอาจจะมองดูว่าสกปรก เพราะว่ารางน้ำมันก็แบบเป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มีน้ำตาลยังไงเชื้อโรคก็ลง เคยไปโรงงาน อาหารไหมครับ
โรงงานอาหาร
อือฮึ
ไม่ครับ
ไม่เคย เปิดให้ดู